สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกเพื่อเรานะครับก็เจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งทาง TNN 24 นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ทาง FM 103 MHz นะครับซึ่งสามารถรับฟังได้เช่นเดียวกันครับและตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ครับเมืองประมงดงโรงงานลานเกษตรเขตประวัติศาสตร์นะครับซึ่งเข้าใจว่าคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าที่นี่คือจังหวัดอะไรคำตอบก็คือจังหวัดสมุทรสาครครับจังหวัดสมุทรสาครถือว่าพื้นที่ที่นี่ผมอยู่ปัญหาค่อนข้างมากมายอย่างที่ผมเรียนนะครับและขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมเห็นข้างๆก็เป็นเรื่องของน้ำที่จะต้องได้รับการบำบัดอย่างยิ่งนะครับก็เป็นน้ำเสียซึ่งอาจจะส่วนหนึ่งปัญหาจากทางด้านของผู้อยู่อาศัยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการประมงนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นครับพื้นที่เทศบาลบางหญ้าแพรกพื้นที่เทศบาลนคร มีปัญหาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเองคณะอนุกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภาลงพื้นที่ที่นี่ครับเพื่อติดตามสถานการณ์และแนวทางการแก้ไขช่วงเปิดใจไขปัญหาผมก็มีโอกาสคุยกับทางประธานอนุกรรมการสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภานะครับสวพลดีและขณะเดียวกันในช่วงของการลงพื้นที่เราจะไปเจาะลึกครับสำหรับสมุทรสาครปัญหาที่เกิดขึ้นที่นี่สิ่งแวดล้อมที่นี่เป็นอย่างไรครับ
ผลพวงจากปัญหาแรงงานต่างด้าวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งเยียวยา และควรได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อไม่ให้ปัญหากระจายวงกว้างไปมากกว่านี้ รายการเพื่อโลกเพื่อเราจึงเกาะติดสถานการณ์ และการลงพื้นที่ที่สำคัญนั่นก็คือมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร ภาพแรกของปัญหาที่เกิดขึ้น บางคนอาจมองว่าเป็นเพียงเรื่องของแรงงานที่มีมากจนเกือบล้นเมือง แต่ลึกลงไปกว่านั้น คือปัญหาเรื่องสุขอนามัยและสิ่งแวดล้อม ที่ส่งผลให้คนในพื้นที่ต้องตกอยู่ในภาวะจำยอม และความเสี่ยงกับโรคภัยต่างๆ ที่กำลังแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว จนทำให้คนในชุมชนบางครอบครัว ถึงกับต้องย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากใหม่ยังพื้นที่อื่น เพื่อไม่ให้บุตรหลานต้องเสี่ยงกับภัยมืดที่กำลังคืบคลานเข้ามา และหากไม่มีการแก้ไข ก็จะไม่มีการคลี่คลายปัญหาที่คนไทยในพื้นที่ค้างคาใจมานานนับ10 ปี
ปัญหาของเราที่หนักๆก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรื่องแรงงานต่างด้าวนะครับตอนนี้ทางจังหวัดเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับทางเทศบาลตำบลบางยะแพรกแล้วก็เทศบาลนครสมุทรสาครเนี่ย
ครับ
เราก็จะมาทำโครงการที่คลองกกกากในนะครับก็คือบริเวณนี้เป็นชุมชนที่อยู่กันหนาแน่นเป็นชุมชนชาวประมงเดิม
ครับ
แล้วปัจจุบันก็มีลงก็คือ ผู้ประกอบการรายย่อยที่ปัญหาคือว่าเขาทำเสร็จแล้วล้างน้ำล้างเนี่ย
อ่า
ล้างลงโดยไม่ได้บำบัดนะฮะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังช่วยกันอยู่แล้วก็บริเวณนี้ก็มีแรงงานต่างด้าวอยู่เยอะก็ได้มีการขึ้นทะเบียน
ครับ
โดยข้อยกเว้นของมติคณะรัฐมนตรีนะฮะต่อทะเบียนกันปีต่อปี ตรงนี้มีประมาณ 200,000 คน
ครับ
นะฮะเฉพาะชุมชนแถวนี้ก็หลายหมื่นคนนะฮะทีนี้แรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยหนึ่งก็คือว่าเขาอยู่กันแบบไม่ค่อยมีอนามัยนะอยู่กันอย่างค่อนข้างแออัดซึ่งตรงนี้เราก็กำลังจัดระบบเขาเข้าไปมี การฝึกอบรมอาสาสมัครแรงงานต่างด้าวคล้ายๆอสมของเราแต่ก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเข้ามาอยู่กันสั้นๆหมุนเวียนกันออกมา
ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นปัญหาเรื่องของสุขอนามัยเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเป็น
โรคภัยไข้เจ็บก็มีเขาก็นำโรคโบราณโบราณกลับมาหาเรา
ครับ
เช่นโรคเท้าช้างโรค การละหลังแอ่นโรควัณโรคเรื้อรัง
ครับ
อะไรพวกนี้ซึ่งเราก็ทางสาธารณสุขเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ลงไปดูแลอยู่ตลอดแต่ว่าปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ก็หนักหนาอยู่
ตอนที่เรา
ในความเป็นจริง คนในพื้นที่ยอมรับว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้ว ส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากการขาดแคลนแรงงาน เนื่องจากจังหวัดสมุทรสาครถือเป็นศูนย์กลางการซื้อขายสัตว์น้ำและผลิตภัณฑ์น้ำ ทำให้ภาคการประมง รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการประมง มีความต้องการแรงงานจำนวนมาก แต่ในทางตรงกันข้าม อาชีพคนงานที่ต้องทำประมง ออกทะเล แร่เนื้อปลา แกะกุ้ง หรือต้องอยู่ในล้งปลาต่างๆ ที่ต้องใช้ชีวิตในการทำงานอยู่ในเรือหรือในโรงงานเป็นวันๆ และต้องทนต่อสภาพกลิ่นเหม็นต่างๆ จึงเป็นอาชีพที่แรงงานไทยไม่ค่อยนิยมมากนัก ประกอบกับแรงงานต่างด้าวจะมีความอดทนสูงกว่าแรงงานไทย ผู้ประกอบการจึงหันไปเลือกใช้แรงงานต่างด้าว จนทำให้จังหวัดสมุทรสาครกลายเป็นแหล่งรวมของแรงงานต่างด้าวที่มีจำนวนมากนับแสนคน และจากจำนวนแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะแรงงานพม่าที่มีเพิ่มขึ้นในทุกปี และเข้ามาตั้งรกรากยังพื้นที่ดังกล่าว ทำให้มีแรงงานพม่าพักอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมในชุมชน ชีวิตความเป็นอยู่สุขอนามัย ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากแรงงานพม่าส่วนใหญ่ไม่ให้ความสนใจด้านสุขอนามัยเท่าที่ควร จึงทำให้เกิดโรคระบาดต่างๆ ในพื้นที่ รวมถึงโรคติดต่อร้ายแรงอื่นๆ เนื่องจากในเรื่องของสภาพแวดล้อม การทิ้งขยะหรือสิ่งปฏิกูลต่างๆลงในแม่น้ำลำคลอง นับเป็นความเคยชินของพวกเขาและเราสามารถเห็นได้และได้แต่มอง เพราะชาวบ้านในชุมชนบอกว่าหากไปต่อว่าก็อาจจะเกิดเรื่องมีปากเสียงหรือถึงขั้นโดนทำร้ายได้ ชาวบ้านจึงทำได้เพียงแต่มอง จนกระทั่งวันนี้หนองน้ำและลำคลองเกิดการเน่าเสียอย่างรุนแรงและยากเกินกว่าจะเยียวยา อย่างไรก็ตามทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ แต่แนวทางในการแก้ไขคงต้องทำแบบรอบด้าน เพราะพื้นที่นี้ยังมีปัญหาของการปล่อยน้ำเสียของโรงงานต่างๆรวมอยู่ด้วย เราจึงได้แต่หวังว่าจะเกิดความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการคลี่คลายปัญหาดังกล่าว เพื่อให้คนไทยในพื้นที่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างถูกสุขลักษณะ และมีสภาพแวดล้อมที่ดีได้เหมือนเคย
นะครับเห็นสภาพปัญหาของสมุทรสาครนะครับต้องบอกนะครับว่ายากจริงๆสำหรับการแก้ไขแต่ว่าก็ยังอยู่ในสายตาของทางคณะอนุกรรมาธิการสิ่งแวดล้อมของวุฒิสภานะครับที่จะนำเรื่องนี้ไปแล้วก็นำไปหาแนวทางในการเยียวยาในการแก้ไขนะครับช่วงหน้าครับในช่วงของพลิกฟื้นคืนฝันนะครับก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาบางส่วนในพื้นที่ครับ